ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้าผู้ช่วยศาสตราจารย์ชัยกฤษอัศวทิตานนท์คณบดีวิทยาลัยนวัตกรรมขอพระราชทานพระบรมราชวโรกาสกราบบังคมทูลเบิกผู้สำเร็จการศึกษาและผู้ได้รับรางวัลเรียนดีทุนภูมิพลจากวิทยาลัยนวัตกรรมเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานปริญญาบัตรดังมีรายนามต่อไปนี้ศิลปศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งรางวัลเรียนดีทุนภูมิพลนางสาวดลยายีมัสซาสาขาวิชาการจัดการมรดกวัฒนธรรมและอุตสาหกรรมสร้างสรรค์เกียรตินิยมอันดับหนึ่งนางสาวสุพัชรีจินรัตน์นายณัฐกิจปิงยศนางสาวปานตะวันดำเกลี้ยงนางสาวอธิตานันท์อัศวจรัสทัศน์นางสาวปานพิชาทองสีเหลืองนายพีรพัฒน์ชัยธวัฒน์นางสาวอินทิราสาลีนางสาววาทินีคงพรางนางสาววารารีเจริญรุ่งสิรินายกันธนันดำดีนายนิติพลดิษฐวิเศษนางสาวทวินัทเบญจางวิษณุนางสาวสลินทิพย์คุณวัฒนสนิทนางสาวทาริสาเมืองทองเกียรตินิยมลำดับสองนางสาวสุพิชยาพรหมวันนางสาวพัชรินทร์พิมลพรนางสาวนิชารีพิชยามารินนางสาวกนกวรรณปิ่นศิรานนท์นางสาวพรรัตน์จันฟูวงศ์นางสาวธิตารีบุญเกียรติบุตรนางสาวมาติกาสังประสิทธิ์นางสาวพลอยกมลพิชันเทียนชัยนายสุพนัทเหรียญวิทยากุลนายพงษ์นราดิษฐวิเศษนายวัชระคุณวงศ์นางสาวณัฐฐาดาบสมุทรศิลปศาสตร์บัณฑิตนางสาวการติมาเหล่าดีนายกิติศักดิ์อุ่นฤทธิชัยนางสาวธิตาวรีแจ้งคล้ายคมนายธนพลธัญญานุกูลนายธนวันเฮงมา นางสาวบวรรักษ์คล้ายคลึงนางสาวเบญจาภูสกุลวัฒน์นางสาวปริญญาพฤกษชาติถาวรนางสาวเปรมฤดีภูขุนทศนางสาวปรยาเจษฎานฤสารว่าที่ร้อยตรีพลสิทธิ์ลีลาอภินันท์นางสาวพิชมนรุจิรการนางสาววริศราพินิจชัยนายวายุสว่างจิตนางสาวจิรัชยาพฤทธิประภานายอมฤตวณิชเจริญกุลสาขาวิชานวัตกรรมการบริการเกียรตินิยมอันดับหนึ่งร้อยตรีพิสิทธิ์สารพงศ์ประสิทธิ์นางสาวภูณชาขจรกิตติยุทธนายเตชิตหอมหวนนางสาวเมโรดีลลิตาสมิธนางสาวกฤชมนลิขิตมณีชัยเกียรตินิยมอันดับสองนางสาวรินดดีสิทธิประสาทนางสาวณัฐรดาฐานวาทิกนางสาวมารุสาไวยคกุลศิลปศาสตร์บัณฑิตนางสาวการชนาเจียมตระกูลนางสาวจิรนันท์ศรีเสถียรนายพัตวันตั้งพัฒนานนท์นางสาวมาทินีเบเกอร์นางสาวสรันพรเหลืองอนันต์คุณนายสุภวิทย์สุขเจริญพันธ์ถาวรนายอัครพันธ์ก้องธรณินนางสาวอรนินศรีหาบุตรนางสาวธนาภาอุดมมั่นศิลปศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งรางวัลเรียนดีทุนภูมิพลนางสาวพิชยานัทศรีเมืองสาขาวิชาการจัดการมรดกวัฒนธรรมและอุตสาหกรรมสร้างสรรค์เกียรตินิยมอันดับหนึ่งนางสาวคนทวันกลิ่นสุคนนางสาวรินลดาขันวิธินางสาวทิติกันทองดีนายภาสวิทย์สุทธิธนพินโยนายภาสวุฒิสุทธิธนพินโยนางสาวภักจิราชื่นโพกลางนางสาวสุธิราเหมตสินนางสาวภาพรสุวรรณสิงห์นางสาวอิสราพรอนันตบุรีนางสาวจิราพัฒน์คูหาการนายภูริศพงแพทย์นายหรินนายหน้าโมฮัมหมัดซาเยตเกียรตินิยมอันดับสองนางสาวปณิสรากีรติวิริยาพรนางสาวกฤตพรเหล่าสกุลพรนางสาวพรพฤติกรศรีทุมสุขนางสาวเกวลินอินอ่ำนางสาวพิมพ์ประการศรีสวัสดิ์นางสาวพิมพ์พัชระทิพย์ขุนทศนางสาว ขัตยาพรซาแพง นางสาวพิชาพรลวกิจชัยนันท์ นางสาวเขียนทองเงินพุ่ม ศิลปศาสตร์บัณฑิต นายกฤษศิริอวยชัย นายพงศกรฐานิสระ นางสาวกัญญรัตน์อ่อนอ่านทิติพร นางสาวเจษฎาพรเศรษฐธรรมนัส นางสาวจิดาภาสิงหา นางสาวชัตทิชานุชอำพันธ์ นางสาวชลดาสามกองงาง นางสาวชัญญนุชศรีชัยนันท์ นางสาวณัฐวดีอมฤตสกุลนันท์ นางสาวปณัฐนียาจันขจร นางสาวประภัสรินทร์สุทธิพัฒนาวัฒน์ นางธนพัฒน์รัตนสูตร นางสาวธนาภารัตนวรรณ นางพร้อมสิทธิ์จริยคุณการ นายพฤทธพงศ์พิเชษฐ์ นางสาวพลอยไพรินทร์อัครศิริสถาวร นายภูริทัศน์สงวนสริงคาร นายยุทธิพลเนียมนาค นางสาวลิลหาโตอุดม นายวชิรวิทย์พิสิทธิ์วณิช นายสุภวุฒิงามพันธิสร นายเศรษฐนันท์ วันวรเศรษฐ์ นางสาวศินีรัตน์สุขประเสริฐ นางสาวสุภัสสรเพียรสำริด นางสาวชยานันท์ชนินทรกูล นางสาวพิมพัทราจิรวนาวัฒน์ นางสาวพันธิราชัยวัน นางสาวชุติมนต์หิรัญศิริลักษณ์ นายณัฐฐากรกลิ่นหอม นางสาวสิริยากรภูมิแสน นางสาวชลัยรัตน์ทันทิพยาพัฒน์ นางสาวปริตาพวงมลิ นายนุชธรเกตชู สาขาวิชานวัตกรรมการบริการเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นางสาวเพ็ญพิชาเอมหยวก นายอภิชาติแสงอรุณ เกียรตินิยมอันดับสอง นางสาวนิชาธรสุนทรวร นายนพรุษสุมงคล นางสาวณัฐวดีสิริโกมุต นายกรกาญจนกูล นางสาวธัญพรใจเก่งกิจ นางสาวสริตาคำหวน ศิลปศาสตร์บัณฑิต นางสาวการะเกดเกื้อหนุน นางสาวขัตติยาชุมเกิด นางสาวโชติกากลิ่นเทศ นางสาวนันทฉัตรกรทราวรกุล นางสาวนันนภัสจริยโชติมณี นางสาวปุญญาพรหงทอง นางสาวศศิอภิฐานาตระกูล นางสาวสมิตาจิระยิ่งเจริญ นางสาวกิรณาวัจรรัตน์ และนางสาวศิรภาวัฒจักรวัฒนกุล ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ